อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้า ในช่วงของสนทนาอู้จ๋ากั๋นในวันนี้ ต้องบอกว่าถึงแม้จะผ่าน
ครับ
ช่วงของก๋านเลือกตั้งมาแล้ว แต่เรื่องของแชมป์ เฮาก็ลุ้นกั๋นอยู่เหมือนกั๋นเจ้า คุณผู้ชม ว่าในปี๋นี้จังหวัดไหนในประเทศของเฮาจะเป๋นจังหวัดตี้ได้แชมป์ คือมีคนตี้มาใจ๊สิทธิ์นักตี้สุดในประเทศไทย หลายคนก็ลุ้น เพราะว่าตี้จังหวัดละปูนเปิ้นเป๋นแชมป์มา 13 สมัย ปรากฏว่าในปี๋นี้เปิ้นสามารถฮักษาแชมป์เอาไว้ได้เป๋นสมัยตี้ 14 รายละเอียดเดี๋ยวเฮาจะได้มาอู้จ๋ากั๋นเจ้า วันนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของท่าน ผอ. ชรินทร์ทิพย์ ชัยโยเจ้า ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดละปูนเจ้า
สวัสดี
สวัสดีเจ้า
ท่าน ผอ. สวัสดีครับ ต้อนรับท่าน ผอ. เข้าสู่รายการตวย ก่อนอื่น
เจ้า
ต้องแสดงความยินดีนะครับ ตี้จังหวัดละปูนเป๋นแชมป์ในก๋านตี้มีปี้น้องประชาชนออกมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งนักตี้สุด สมัยนี้เป๋นสมัยตี้เต้าใดครับ ผอ.
สมัยตี้ 14 เจ้า
14
เจ้า
14 สมัยอะ
ปี้อ๊อฟ แต่หลายคนก็จะบอกว่าคนเปิ้นน้อยก่อ เปิ้นเลยออกมาครบ
<laughs>
จ๋ำนวนประชากรเฮานักน้อยมากไหนครับ
330,000 กว่าคนเจ้า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้า 330,000 กว่าคน 333,392 คนเจ้า
เจ้าเล่าก๋านฮักษาแชมป์ในปี๋นี้ของเฮาหื้อได้ฟังกั๋นสักหน่อย
ครับ
แชมป์สมัยตี้ 14 ตั๋วเลขผู้มาใจ๊สิทธิ์คิดเป๋นเปอร์เซ็นต์ ละปูนเฮาเป๋นจาใดเจ้า
เจ้า ในก๋านเลือกตั้งรอบนี้นะเจ้า เฮาอะมีผู้มาใจ๊สิทธิ์คิดเป๋นร้อยละ 86.25 นะเจ้า ก็คือสูงที่สุดของประเทศไทยนะเจ้า ซึ่งอาจจะน้อยกว่าก๋านเลือกตั้งเมื่อปี๋ 62 นะเจ้า เพราะว่าของปี๋ 62 เนี่ย เฮา 87.34 นะเจ้า ก็ลดลงมานิดหน่อยนะเจ้า แต่ก็ยังถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยอยู่เจ้า
เจ้า รองจากเฮานี่เปิ้นกี่เปอร์เซ็นต์เจ้า อันดับสอง
84
อ๋อ
84 นิดๆ เจ้า
ตี้ไหนเจ้า
ของจังหวัดพัทลุงเจ้า อันดับสอง แล้วก็ของจังหวัดเพชรบุรีอันดับสามเจ้า ก็ 84 กว่าๆ เหมือนกั๋นเจ้า
เปิ้นก็ใก้ๆ เฮาละ
เจ้า <laughs> แม่นเจ้า
เปิ้นก็พยายามอยากจะแบบได้แชมป์เหมือนกั๋น เจ้า แต่ละปูนก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมกว่าน้องไอ้
แม่นครับ
ฮักษาแชมป์เอาไว้ได้
เพราะว่า
เจ้า
14 สมัย เจ้า ในก๋านตี้มีปี้น้องประชาชนออกมาใจ๊สิทธิ์นะครับ
เจ้า
แน่นอนว่าบรรยากาศก๋านเลือกตั้งปี๋นี้ครับ หลายตี้หลายตางเฮาจะหันว่าละอ่อนรุ่นใหม่เนาะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาตื่นตั๋วในก๋านเลือกตั้งตวย
เจ้า แม่น
ทีนี้ เจ้า สัดส่วนของประชาชนตี้มาเลือกตั้งของจังหวัดละปูนนะครับ แล้วนำไปสู่แชมป์เนี่ยตวย กู้เตื้อนี้เฮาอาจจะมองว่าคนมีอายุเนาะ คนเฒ่าคนแก่ เจ้า ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นออกมาปี๋นี้ทุกช่วงวัยเลยก่อครับ
เจ้า
ตี้เป๋นส่วนนึ่งเนี่ยครับ
แม่นเจ้า ปี๋นี้เนี่ยก็คือทุกช่วงวัยเลย บ่ว่าจะเป๋น new voter เนาะ น้องๆ ตี้เพิ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งเป๋นครั้งแรกนะเจ้า หรือว่าท่านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตี้เป๋นวัยกลางคน วัยทำงาน รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่นะเจ้า ผู้สูงอายุเปิ้นก็ หลั่งไหลกั๋นมานักขนาดเจ้า ต๋อนตี้ไปตรวจเยี่ยมตี้หน่วยเลือกตั้งเนาะ ก็ฮู้สึกประทับใจ๋เจ้า ครับ คุณยายบางท่านก่ำลังมาจาก เหมือนกับว่าเปิ้นก่ำลังหายจากป่วยอะเจ้า อ๋อ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาตะวาอะเจ้า อ๋อ เปิ้นก็ยังแบบพยุงกั๋นมาใจ๊สิทธิ์นะเจ้า อ๋อ เจ้า บางครอบครัวนี่เป๋นคุณตาเนาะเจ้าเนาะ เปิ้นบอกว่าบ้านเปิ้นเนี่ยมีผู้สูงอายุหลายคน เปิ้นต้องทยอยมานะเจ้า แบบเป๋นชุดเป๋นชุดอะเจ้า เปิ้นก็บอกว่า ทุกคนก็บอกเป๋นเสียงเดียวกั๋นว่า ปี๋นี้เฮาจะต้องมาฮักษาแชมป์ <laughs> เจ้า
แสดงว่าความรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับมันเป๋นความรู้สึกส่วนนึ่งของจังหวัดลำปูนละ
เจ้า แม่น แม่นเจ้า
ตี้ประชาชนกู้คนเนาะ พี่อ๊อฟ รู้สึกว่าเฮาจะต้องออกมา
ใช่
คือผลจะออกมา ผลจะออกมาจาใดเนี่ย เอาว่ากั๋นแหมเรื่องนึ่ง
เจ้า แม่น
แต่แน่นอนว่าเฮาต้องฮักษาจื้อเสียงคนละปูน
มาใจ๊สิทธิ์หื้อนักตี้สุดเจ้า
เพราะหลายพอเวลามีก๋านเลือกตั้ง บ่ใจ้เฉพาะเลือกตั้งใหญ่นะ เจ้า เลือกตั้งทุกสนามเลือกตั้ง ครับ เขาจะกึ๊ดเถิงละปูนก่อน
เจ้า
มานักแน่ เป๋นแชมป์แน่
เจ้า
เฮาก็เลยแบบว่าเฮาต้องรักษาแชมป์เอาไว้ก่อนนะ
มันเหมือนเป๋นความฮู้สึกของเปิ้น เหมือนเป๋น เหมือนลักษณะเหมือนว่าเป๋นวัฒนธรรม อ๋อ วัฒนธรรมทางก๋านเมืองของเปิ้นเลยก็ว่าได้เจ้า ว่าบ่ว่าจะมีก๋านเลือกตั้งเมื่อใด เปิ้นจะต้องมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งไง เหมือนเปิ้นฮู้สึกว่ามันเป๋นสิทธิ มันเป๋นหน้าตี้ของเปิ้นตี้เปิ้นจะต้องออกมาใจ๊สิทธิ์อะเจ้า
อ๋อ
เจ้า อย่างปี๋นี้เองเนี่ย
ครับ
ถึงเฮาจะได้อันดับหนึ่งเนาะ
เจ้า
ถึงจะสามารถฮักษาแชมป์ได้ แต่ดูตั๋วเลขมันอาจจะน้อยกว่าปี๋ 62
เจ้า
มันอาจจะด้วยอะหยังแน่เจ้า มันถึงจะน้อยลง
ณ ต๋อนนี้เนี่ยก็คืออาจจะเป๋นเพราะว่าบางท่านเปิ้นไปต่างประเทศก็มีนะเจ้า อาจจะบ่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า นอกราชอาณาจักร หรือบางท่านอยู่ต่างจังหวัดเจ้า อาจจะลงทะเบียนบ่ตัน เพราะว่าวันสุดท้ายนะเจ้า วันสุดท้ายตี้เปิ้น ระบบเปิ้นลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะเจ้า นอกเขตเลือกตั้งนะเจ้า ก็ฮู้สึกว่าเหมือนกับว่าระบบอะ มันจะล่ม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำหื้อหลายๆ ท่านน่ะบ่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ เพราะว่าบางท่านเปิ้นเหมือนกับว่างานยุ่ง พอนึกขึ้นได้ก็วันสุดท้ายละ แล้วก็ระบบปิดเตี้ยงคืนเนี่ยเจ้า แล้วก็พอเปิ้นบ่สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ ก็ทำหื้อเปิ้นบ่สามารถมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งได้ เพราะว่าหลายๆ ท่านเปิ้นก็ทำงานต่างจังหวัดเนาะเจ้าเนาะ ถ้าจะปิ๊กมาบ้านบางทีก็บ่คุ้มกับก้ารถก้าลาเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
ฟ้าฝนมีส่วนก่อเจ้า วันนั้นวันตี้ 14 นี่ ตี้ละปูนฝนตกก่อเจ้า
อ๋อ วันตี้ 14 บ่ตกเจ้า
อ๋อ
<laughs> ลุ้นขนาดเจ้าว่าจะตกก่อ แต่ก็บ่ตกเจ้า แต่ว่าจะตกช่วงก่อนวันเลือกตั้งนะเจ้า วันตี้เปิ้นมอบวัสดุอุปกรณ์กั๋นนะ ฝนตกเจ้า
อ๋อ แต่โดยรวมบรรยากาศการเลือกตั้งก็ถือว่าเป๋นไปด้วยความเรียบร้อยก่อครับ
เจ้า เป๋นไปด้วยความเรียบร้อยเจ้า ก็ประชาชนก็มาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งเนาะ ทยอยกั๋นมาตั้งแต่ช่วงเจ๊านะเจ้า
ครับ
อาจจะ นักต๋อนช่วงก่อนเตี้ยงอย่างเงี้ยนะเจ้าเนาะ สัก 9 โมง 10 โมงอย่างเงี้ยจะมานักหน้อยเจ้า ก็ แต่ว่าพอต๋อนบ่ายมาก็จะเริ่มซานะเจ้า ก็จะเริ่มซา ก็คนก็บ่ต้องมาต่อคิวกั๋นละเอี้ยเจ้า แล้วก็ก๋านภาพรวมก็เป๋นไปด้วยความเรียบร้อย อย่างว่าก๋านร้องเรียน ก๋านอย่างเกี่ยวกับก๋านฉีกบัตร ก๋านก่อความวุ่นวายในหน่วยอี้ก็บ่มีเจ้า
ทีนี้ ผอ. ครับ อย่างเฮาได้หันแล้วว่าคนออกมาใจ๊สิทธิ์กั๋นนักจ๋นเป๋นแชมป์
เจ้า
แล้วก็เป๋นวัฒนธรรมตางก๋านเมืองนะครับ
เจ้า
อยากฮู้ว่ากระบวนก๋าน คือเผื่อจังหวัดอื่นๆ ฟัง คือกู้เตื้อนะครับ เวลาเฮาจัดงานหรือเฮาทำกิจกรรมอย่างต่างๆ เฮาจะมองเสมอว่าก๋านประชาสัมพันธ์บ่ดี
เจ้า
คนมาน้อยก็ก๋านฮับฮู้บ่เถิงอย่างเอี้ยนะครับ
เจ้า เจ้า
ทีเนี้ยครับ เครื่องมือหรือว่า
เจ้า
เฮาเยียะอย่างใดหื้อคนฮู้สึกว่ามันต้องออกมารักษาแชมป์
เจ้า อันนี้เฮาวางแผนก๋านประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วเจ้า ตั้งแต่ก่อนจะครบวาระจะเป๋น 6-7 เดือนแล้วเจ้า ก็คือเริ่มโปรโมทก๋านโฆษณาเกี่ยวกับว่าเฮาจะต้องรักษาแชมป์นะเจ้า ปี้น้องประชาชนจาวจังหวัดลำพูน
เฮาเอากำนี้มาเลยเนาะ
เจ้า ก็คือ ว่าเฮาต้องฮักษา เจ้า ฮักษาแชมป์ลำพูน สโลแกนของเฮาก็คือ ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเลือกคนดีเจ้า
อ๋อ
คือ เจ้า ฟังจี้ต้องไปวันไหนก็เลือก
คือมันรู้สึกอย่างอี้ครับ ว่ากำเนี้ยมันเป๋นกำตี้เฮาเป๋นคนละปูน เฮาต้องเป๋นส่วนนึ่งของมัน
เจ้า
นะครับเนาะ
บ่ไปนี่ผิดเลยนะ
แม่นนะครับ คือก๋านเนี่ยเลือกผลออกมาอย่างใด คนดีบ่ดี อันนี้ว่ากั๋นแถมอย่างนึ่งนะครับ
เจ้า
แต่ว่า
จ๋ำนวนก่อน
เฮาต้องออกมา
เจ้า
หื้อฮู้ เพราะฉะนั้นว่ากำอู้เป๋นเครื่องมือสำคัญในก๋าน เจ้า เข้าไปเถิงใจ๋คนแล้วทำหื้อออกมา
เจ้า แม่นเจ้า แล้วก็ของเฮาเนี่ยโจคดีตี้ว่าส่วนราชการต่างๆ เนี่ยร่วมมือกั๋นเป๋นอย่างดีเจ้า โดยเฉพาะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเจ้าเนาะ ครับ ท่านรองผู้ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆ ท่านนายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเอี้ยเจ้า เปิ้นก็ร่วมหื้อความร่วมมือกั๋น เสียงต๋ามสายนี่ก็จ้วยได้นักขนาดนะเจ้า
อ๋อ
เปิ้นจะจ้วยประชาสัมพันธ์เสียงต๋ามสายหื้อ เจ้า ต๋อนเจ๊า ต๋อนแลงเนี่ยเจ้า ครับ เพื่อหื้อปี้น้องประชาชนมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งนักๆ แล้วเฮาก็จะส่งข่าวประชาสัมพันธ์ไปตวยนะเจ้า ทำสื่อตึงภาษากลาง ภาษาเมือง ภาษายองเนี่ยเจ้า ทำครบเจ้า
ครับ แสดงว่าสื่อ
สมละตี้ได้
ตี้เฮาเป๋นส่วนสำคัญในก๋านหื้อปี้น้องประชาชนออกมา
เจ้า
เฮาบ่ลืมเสียงต๋ามสายเลยนะครับ
เจ้า แม่นเจ้า
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย พี่อ๊อฟ หลายคนก็จะมองว่าไปเน้นตางโซเชียล
เจ้า
ครับ แต่ว่าเอาครอบคลุมทุกสื่อเลย
เจ้า แม่น
ตี้เข้ามาถึงจนนำมาสู่ฮักษาแชมป์ไปได้
เจ้า
เพราะว่าหลายจังหวัดก็จะมอง เอ๊ะ เฮาเยียะอย่างใดหื้อคนมันออกมาอย่างอี้นะครับ
นอกจากนี้แหมอัน แหมประเด็นนึ่งก็คือต้องขอบคุณเครือข่ายของเฮานะเจ้า ก็คือ สสวชต คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลตี้อยู่ทุกๆ ตำบลนะเจ้า ทุกๆ หมู่บ้าน ในครั้งนี้เนี่ยเฮาหื้อเปิ้นไปรณรงค์แบบเคาะประตูบ้านเลยเจ้า แล้วก็เอาสถิติจำนวนผู้มาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อปี๋ 62 หื้อกับ สส ปชต. ดูว่าหมู่บ้านไหนมีสถิติมาใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งน้อยเนาะเจ้าเนาะ ก็จะเน้นตั้งหั้นนักน้อยอะเจ้า หรือว่าหมู่บ้านไหนมีผู้สูงอายุก็จะหื้อเปิ้นเน้นไปจ้วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับก๋านก๋าบัตรเลือกตั้งว่าก๋าอย่างใดจะหื้อบัตรเสียน้อยลง เพราะว่าในปี๋ 62 เนี่ยเฮามีบัตรเสียร้อยละ 5.19 นะเจ้าเนาะ เฮาก็นอกจากว่าเฮาจะมาใจ๊สิทธิ์นักแล้วเนี่ย เฮาก็จะรณรงค์ลดจ๋ำนวนบัตรเสียลงตวยเจ้า ก็คือหื้อเปิ้นไปสอน สส ปชต. จะลงต๋ามบ้านเลยเจ้า ไปสอน โดยเฉพาะผู้สูงอายุในก๋านก๋าบัตรเลือกตั้ง เพราะว่ารอบนี้สองบัตรเนาะเจ้าเนาะ แตกต่างจากรอบที่แล้ว เพราะว่าบัตรเดียวเนาะเจ้าเนาะ เมื่อปี๋ 62 นะเจ้า รอบนี้เนี่ยสองบัตร เฮาก็กั๋วว่าเปิ้น
จะยุ่ง
เจ้า เปิ้นจะยุ่ง เปิ้นจะสับสนเนี่ยเจ้า ก็หื้อ สส ปชต. ไปสอนเปิ้นก๋า เฮาก็ทำป้ายไวนิลตี้เป๋นรูปบัตรเลือกตั้งนะเจ้า ตั๋วอย่างบัตรไปสอนเปิ้นก๋า รวมทั้งว่ามีตั๋วอย่างลักษณะบัตรดีบัตรเสีย ไปหื้อเปิ้นผ่อตวยว่าแบบไหนบัตรดี แบบไหนก๋า แบบไหนดี แบบไหนเสียเจ้า ก็ได้ผลเจ้า รอบนี้เนี่ยจ๋ำนวนบัตรเสียลดลงนะเจ้า ลดลงเหลือ อย่างเช่นถ้าเป๋นแบบแบ่งเขตเนี่ย 4.34 นะเจ้า ก็ลดลงจาก 5.19 แล้วก็ถ้าเป๋นแบบบัญชีรายชื่อก็จะเหลือแค่ 4.12 เนี่ย ก็ถือว่าได้ผลนะเจ้า
ได้ผล อันนี้บอก
เจ้า
บอกเคล็ดลับไปเยอะเลย <laughs> ข้างหน้าจังหวัดอื่นนี่ ไปเคาะประตูแน่นอน
เปิ้นเนี่ยเป๋นกระบวนก๋านเลยนะครับ
เจ้า
คือเอาตั้งแต่ต้นเหตุอย่างเช่นว่าหมู่บ้านไหนตี้คนน้อย
เจ้า
เจ้า เฮาก็จะไปดู แล้วก็เน้นย้ำลงไปนะครับ
แม่นเจ้า
หน่วยเลือกตั้งโดยรวมแล้วท่าน ผอ. ครับ บรรยากาศ อยากหื้อ ผอ. เล่าหื้อฟังตวยว่าตี้จังหวัดลำปูนเนี่ย ก๋านเดินตางลอเป๋นยังไง เพราะว่าเจียงใหม่เนี่ย ใผนึกภาพบ่ออกเลยว่าขนาดเฮายังมีหน่วยตี้ต้องมาตางเฮือไง
เจ้า
ของลำปูนเป๋นอย่างใดพ่องครับ
ของลำปูนโจคดีตี้ว่ามีหน่วยเลือกตั้งตี้บ่ได้ลำบากขนาดนั้นเจ้า มีแค่บ่กี่หน่วยตี้ว่าถ้าเกิดฝนตกอาจจะต้องใช้รถโฟร์วีลนะเจ้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเฮาก็เตรียมก๋านเนาะ เพราะว่าข่าวบอกว่าฝนจะตกอี้นะเจ้าเนาะ เฮาก็ได้ประสานตังท่านนายกนะเจ้า นายกเทศมนตรีเนาะ ตำบลตี้อยู่ในพื้นที่
เจ้า
ตี้เปิ้นคาดว่าเวลาฝนตกแล้วจะมีฝน เปิ้นก็จะ
เดินทางลำบาก
จะขอความอนุเคราะห์เปิ้นใจ๊รถโฟร์วีลในก๋านฮับส่งผลบัตรเลือกตั้งต๋อนก๋านรายงานผลก๋านนับคะแนนอย่างเงี้ยเจ้า ซึ่งก็โจคดีตี้ว่าบ่มีฝนนะเจ้า วันนั้นเจ้า ก็บ่มีปัญหาเจ้า
เจ้า โดยรวมถือว่าผ่านไปด้วยดี
เจ้า
ราบรื่น บ่ได้มีปัญหาอะหยังทุกอย่าง กระบวนก๋านหลังจากนี้แล้วเจ้า ท่าน ผอ. เลือกตั้งเรียบร้อย เฮาฮู้ผลกั๋นไปละ เจ้า แต่ก็ยังบ่เป๋นทางก๋าน ยังบ่ได้รับรองเตื้อ
เจ้า
กระบวนก๋าน
เจ้า เป๋นจะใด กระบวนก๋านหลังจากนี้ก็คือท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเจ้า หลังจากตี้ได้รับก๋านรายงานผลก๋านเลือกตั้งจากทุกๆ จังหวัดแล้วเนี่ย เปิ้นก็จะตรวจสอบผลก๋านเลือกตั้งเนาะ ตี้เฮารายงานไปว่า การเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ มีการร้องเรียน มีการร้องคัดค้านการเลือกตั้งหรือไม่นะเจ้าเนาะ ซึ่งต๋ามกฎหมายก็บอกว่าถ้าเกิดพิจารณาแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 95 เนาะ ร้อยละ 95 ของจำนวนเขตเลือกตั้งที่มีการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม กกต. ก็จะต้องประกาศรับรองผลนะเจ้า อาจจะต้องประกาศรับรองผลในไม่ช้ากว่า 60 วัน นับแต่วันเลือกตั้งนะคะ ก็คือว่าอย่างใดอย่างใดเนี่ย ภายใน 60 วันเนี่ย เจ้า ก็จะต้องประกาศรับรองผลนะเจ้า
ภายใน 60 วันจะได้ฮับรองผลแน่นอน
เจ้า
เห็นว่าทั้งแต่ละจังหวัด อย่าง ผอ. กกต. แต่ละจังหวัดต้องไปส่งผล
เจ้า
ด้วยตั๋วเองเลยก่อเจ้า
แม่นเจ้า ไปส่งผลด้วยตั๋วเอง เพราะว่าเปิ้นจะตรวจก่อนเจ้าว่าตี้ผลตี้เฮาส่งไปเนี่ยถูกต้องก่ออะเจ้า
ส่งออนไลน์ก็บ่ได้แล้วนะ
บ่ได้เลยครับ
ส่งไปตางไหนมีตั๋วทงตั๋วแทนบ่ได้
ต้องไปส่งเองเลย
ต้องไปส่งด้วยตั๋วเอง
เจ้า
ครับ ทีนี้หลังจากนี้ หลังจากตี้เฮาส่งผลคะแนนแล้ว แล้วก็รอการรับรองนะครับ เจ้า อยากหื้อความฮู้กับปี้น้องบ้านเฮาตวยหลายท่านตี้ผ่อกอยรายการนะครับ ว่าเฮาเลือกตั้งจบแล้วนะครับ เจ้า กระบวนการก็ว่ากั๋นไป รอการรับรอง แต่ในส่วนของผู้สมัครเองยังบ่จบนะครับ เจ้า ถึงแม้ผลจะออกมาอย่างใดก็ตาม กู้คนตี้เป๋นผู้สมัครยังต้องมีหน้าตี้ต่อแม่นก่อครับ
เจ้า ผู้สมัครทุกท่านนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแบบแบ่งเขต หรือว่าแบบบัญชีรายชื่อเนาะ ก็จะต้องยื่นแสดงบัญชี แสดงรายรับและรายจ่ายนะเจ้า ในก๋านหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งก็อย่างของแบ่งเขตเนี่ย เปิ้นก็ก๋ำหนดว่าบ่เกิน 1.9 ล้านนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน ใช่เจ้า ของผู้สมัครแบบแบ่งเขต ซึ่งของเฮาเนี่ยก็ผู้สมัครทุกท่านนะเจ้า ตี้ประกาศรับเป๋นผู้สมัครเนาะเจ้าเนาะ ก็จะต้องยื่นบัญชี ซึ่งวันสุดท้ายนะเจ้า ตี้จะต้องยื่นก็คือวันตี้ 15 สิงหาคมนะเจ้า วันสุดท้ายตี้ผู้สมัครจะต้องยื่น เฮาก็ได้มีก๋านประชาสัมพันธ์เนาะ แจ้งหื้อกับผู้สมัครรับเลือกตั้งละว่าเปิ้นมีห้วงระยะเวลานะเจ้า ในก๋านยื่น ซึ่งของจังหวัดลำพูนเฮาว่าจะมีก๋านอบรมนะเจ้า ก็จะมีก๋านอบรมหื้อความรู้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งเจ้า วันตี้ 30 พฤษภาคมนี้นะเจ้า ก็คือทั้งผู้สมัคร ทั้งผู้สนับสนุนตี้เปิ้นจะจ้วยทำบัญชีอะนะเจ้า ทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็จะเอามาอบรม แล้วก็หื้อความฮู้ว่าทำอย่างใดหื้อถูกต้อง ทำอย่างใดหื้อครบถ้วนเนี่ยเจ้า เป๋นไปต๋ามตี้กฎหมายก๋ำหนด เพื่อตี้ว่าจะลด เหมือนกับว่าบางทีท่านผู้สมัครเปิ้นอาจจะเข้าใจ๋บ่ถูกต้องเกี่ยวกับก๋านจะทำบัญชี อาจจะยื่นมาบ่ถูกต้องเจ้า ครับ แต่ถ้าเฮาได้อำนวยความสะดวกโดยก๋านหื้อความฮู้เปิ้นเนี่ยเจ้า ก็จะทำหื้อเปิ้นสามารถยื่นได้อย่างถูกต้องเนี่ยเจ้า
ต้องยื่นทุกคน
ครบถ้วน ใช่เจ้า
ถ้าบ่ยื่นถือว่ามีความผิด จะมีกราฟิกอยู่นะเจ้า
เจ้า
เนาะ ในก๋านตี้เฮาจะบอกว่าระยะเวลา
เจ้า
เถิงช่วงไหนเถิงช่วงไหนตี้เฮาจะต้องมีก๋านยื่น รวมไปเถิงถ้าบ่ยื่น
เจ้า
มีความผิด
เจ้า
ใจ๊ตังค์เกินได้ก่อเจ้า
บ่ได้เจ้า ก็คือจะต้องใช้เงินไม่เกินจำนวนที่กำหนดเจ้า
อ๋อ
เจ้า
เพราะว่าในนั้นจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยมั้งครับ ทั้งผู้ช่วยหาเสียง
เจ้า
ทั้งอุปกรณ์ต่างๆ คือในวงเงินนั้นหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็คือรายจ่ายในการหาเสียงทั้งหมดตั้งแต่ รับสมัครตั้งแต่เริ่มตี้ว่าเปิ้นจะเป๋นผู้สมัครเนี่ยนะเจ้าเนาะ เปิ้นใจ๊อะหยังพ่อง ไปทำป้ายหาเสียงอะหยัง ไปจ้างผู้ช่วยหาเสียง รถแห่อะหยังเต้าใดอะไรยังไง เปิ้นก็ต้องรายงานมาหื้อครบหมดเจ้า ต้องครบถ้วนถูกต้องตวยเจ้า
ยื่นหื้อตรวจสอบได้ เจ้า ภายในระยะเวลาตี้ก๋ำหนด คือภายใน เจ้า 90 วันนับจากวันเลือกตั้ง ก็คือไปจ๋นเถิง 15 สิงหานะเจ้า เจ้า ท่าน ผอ.
เจ้า
มีความผิดตวยเจ้า ขอดู เจ้า ความผิดแหมสักหน้อย ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้ยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในก๋านหาเสียงเตื้อนี้เนาะ
เจ้า
นี่ มีโต้ษตวย
เจ้า มีโต้ษตวยเจ้า ก็คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะเจ้า หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนด 5 ปีตวย
อันนี้ เจ้า มีผลต่อ สส. ตี้ได้ฮับเลือกก่อเจ้า สมมุติว่า
หมดกู้คนเจ้า
เปิ้นได้ฮับเลือกเปิ้นก็จะได้เป๋น สส. ก่อเจ้า
อันนี้ก็จะบ่ได้เป๋นแล้วเจ้า เพราะว่าจะต้องไปเข้าลักษณะต้องห้ามเนาะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ
โอ้ ความผิดร้ายแรง
ใช่เจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้นจะระมัดระวังกั๋นขนาดเจ้า ในฐานะของผู้สมัครนะเจ้า เพราะว่าอย่าง กกต. จังหวัดเฮาก็อำนวยความสะดวกเปิ้นนะเจ้า ถ้าอย่างบ่ว่าเลือกตั้งระดับไหนนะเจ้า ท้องถิ่นเนี่ย ถ้าใก้จะครบกำหนด ท่านใดยังบ่ได้มายื่นนี่ เจ้าหน้าที่ กกต. จังหวัดจะโทรตวยแล้วเจ้า
เจ้าแลง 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 จะหมดเวลาแล้วเนอะ
เจ้า แม่นเจ้า
ก็อำนวยความสะดวกหื้อกับผู้สมัครตวย เจ้า อันนี้ในส่วนของผู้สมัครเองว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วท่านก็ต้องชี้แจงนะครับ
เจ้า
ส่วนของพี่น้องประชาชนหลังจากเลือกตั้งแล้ว เฮาลุ้นก๋านตั้งรัฐบาล ลุ้นอะหยัง อันนี้ก็เป๋นแหมเรื่องนึ่ง
เจ้า แม่น
แต่ว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนยังสามารถตี้จะแจ้งได้ก่อครับ ถ้าเกิดเฮาก้าหันเบาะแสหรือหันสิ่งตี้มันผิดปกติผ่านมาอะครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเป๋นก๋านร้องเรียนก๋านทุจริตก๋านเลือกตั้งนี่ก็ยังร้องได้อยู่เจ้า แต่ว่าถ้าเป๋นลักษณะของก๋านร้องเกี่ยวกับว่าก๋านนับคะแนนบ่ชอบอี้เนาะเจ้า หรือว่าก๋านรวมคะแนนบ่ชอบเนี่ย ซึ่งกฎหมายก็กำหนดว่าถ้าผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งใดตี้เห็นว่าก๋านนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งใดเนี่ยบ่ถูกต้อง บ่ชอบธรรมนี่เนาะ เปิ้นจะต้องร้องทักท้วง ณ ขณะตี้เปิ้นนับคะแนน
อ๋อ
เจ้า เปิ้นจะมีแบบทักท้วงหื้อเจ้า
ครับ
ก็จะต้องร้องทักท้วง ณ ขณะนั้นก่อน แล้วก็นำแบบทักท้วงเนี่ยมายื่นตี้ กกต. จังหวัด ถึงจะสามารถร้องได้ ถึงจะเข้าหลักเกณฑ์ตี้กฎหมายกำหนดเจ้า หรือว่าถ้าเห็นว่ากรรมการประจำหน่วยเปิ้นรวมคะแนนบ่ถูกอี้เนาะเจ้าเนาะ ก็จะต้องร้องทักท้วงก่อนตี้เปิ้นจะปิดประกาศผลก๋านรวมคะแนน ตอนตี้เปิ้นขีดคะแนนรวมคะแนนตี้กระดานขีดคะแนน จะต้องทักท้วง ณ ขณะนั้นเลยว่าเปิ้นรวมคะแนนบ่ถูกเน่อ อย่างใดอย่างใดอะ เจ้า ต้องทักท้วง
แหมจื้อนึ่งไปใส่แหมจื้อนึ่ง
เจ้า อันนั้นน่ะ เจ้า
ตรงหั้นเลย
เจ้า เพราะว่าอันนั้นน่ะสามารถทักท้วงได้ แล้วก็กรรมการประจำหน่วยเปิ้นก็จะออกแบบทักท้วงหื้อนะเจ้า แล้วก็สามารถนำแบบทักท้วงน่ะมายื่นคำร้องตี้ กกต. เจ้า อันนี้คือกรณีในหน่วยเลือกตั้งเนาะเจ้าเนาะ ครับ แต่ถ้าเลยเวลามาร้องก็เฮาก็บ่ฮับเจ้า เพราะว่าเฮาก็ต้องหื้อความเป๋นธรรมกับกรรมการประจำหน่วยเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็กั๋นตวยว่าบางทีอะเจ้า ต๋อนหั้นบ่ลอง พอเลือกตั้งบ่ได้ก็มาลอง อันนี้เปิ้นกั๋นตรงนั้นตวยเจ้า เจ้า
เพราะฉะนั้นเฮาต้องอยู่ตรงหั้นเลย
เจ้า ใช่
ไปเป๋นผู้สังเกตการณ์เลย
เจ้า เปิ้นก็เปิดโอกาสหื้อผู้สมัคร หื้อพรรคก๋านเมืองทุกพรรคเนาะเจ้าเนาะ สามารถยื่นแต่งตั้งตัวแทนเนี่ยลงประจำที่หน่วยเลือกตั้งหรือสถานที่นับคะแนนก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 15 วันจ้ะ อันเนี้ยจะเป๋นเปิดโอกาสหื้อผู้สมัครเจ้า หรือถ้ายื่นบ่ตันก็สามารถไปสังเกตการณ์ได้เจ้า ก็สามารถ ถ้าเป๋นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยก็สามารถทักท้วงได้เจ้า
เจ้า เพราะอย่างตี้เปิ้นต๋อนเปิ้นนับคะแนน แล้วถ้าเป๋นบัตรเสีย อย่างเจ้าหน้าตี้ตี้เปิ้นขานคะแนน เปิ้นตึงบอกว่าบัตรเสีย แล้วเปิ้นตึงมายื่นหื้อเฮาผ่อ
เจ้า แม่น
ว่าบัตรเสียเนี่ยมันเสียตรงไหน เจ้า จะใด
เจ้า
ทุกคนก็จะแบบ อ๋อ โอเค
เจ้า ฮับฮู้ ถ้าข้องใจ๋ก็ทักท้วง เจ้า ทักท้วง ณ ตรงนั้นได้เลยเจ้า
ครับ นี่ก็ทำความเข้าใจ๋กับท่านผู้ชมตวย ปี้น้องบ้านเฮาเนาะ หลังจากตี้เฮาเลือกตั้งกั๋นไป ท้ายสุดท่าน ผอ. มีหยังจะฝากเถิงกับคุณผู้ชมตวย โดยเฉพาะปี้น้องจาวจังหวัดละปูน
ตี้ออกมาใจ๊สิทธิ์กั๋นนัก แล้วก็เยียะหื้อละปูนได้แชมป์สมัยตี้ 14 รวมไปเถิงเจ้าหน้าตี้เนาะเจ้าเนาะ เจ้า ตี้เกี่ยวข้องตึงหมด ตี้เยียะหื้อก๋านเลือกตั้งละปูนราบรื่นนะเจ้า
เจ้า ก็ต้องในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดละปูนนะเจ้า รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเจ้า ก็ขอเป๋นตั๋วแทนนะเจ้า ก็ขอขอบพระคุณนะเจ้า ปี้น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนทุกๆ ท่านนะเจ้า รวมทั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเจ้าเนาะ ทุกๆ ท่าน รวมทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง บ่ว่าจะเป๋นท่าน กกต. เขตนะเจ้า ท่าน ผอ. เขต ทางอนุกรรมการประจำอำเภอนะเจ้า ทุกๆ อำเภอมีท่านนายอำเภอนะเจ้าเนาะ รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รวมทั้งหัวหน้าส่วนทุกๆ ภาคส่วน ภาคีเครือข่ายนะเจ้า สส ปชต นะเจ้า นักเรียนนักศึกษา รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนนะเจ้า ของจังหวัดละปูนตวย ตี้จ้วยกั๋นประชาสัมพันธ์รณรงค์หื้อกับปี้น้องประชาชนมาใจ๊สิทธิ์กั๋นอย่างนักขนาดนี้นะเจ้า ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมา ณ โอกาสนี้ตวยเจ้า
ครับ ยินดีท่าน ผอ. นักๆ เลยครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับปี้น้องละปูนเตื้อนึ่ง
สมัยตี้ 15
<laughs> เจ้า ขอบคุณครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดละปูน ตี้ได้มาอู้มาจ๋ากับเฮาในรายการวันนี้ ยินดีท่าน ผอ. นักๆ ครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
หันว่าช่วงตี้เลือกตั้งก็อี้ตวย ช่วงนี้ก็ได้พักสักหน่อยนึ่ง
เจ้า
และแต่เฮาก็หายเหนื่อยตี้เฮาได้แชมป์นะเจ้า คุณผู้ชม เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียว ช่วงหน้าปิ๊กมา ช่วงสุดท้ายของรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ